กราบสวัสดีทุกท่าน วิดีโอนี้เป็นการนำเสนอการบริหารจัดการน้ำเสียอย่างยั่งยืน จัดทำโดยนางสาวกมลชนกชัยเฮง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ หลายคนยังมีข้อสงสัยใช่ไหมคะว่าน้ำเสียคืออะไร น้ำเสียคือน้ำที่ผ่านการใช้ประโยชน์แล้วมีสิ่งเจือปนอยู่มาก เมื่อปล่อยลงสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติทำให้เกิดน้ำเน่าเสียนั่นเองค่ะ ทำไมถึงต้องมีการบำบัดน้ำเสีย อ๋อ เพื่อทำลายตัวการที่ทำให้เกิดโรคค่ะ และเปลี่ยนน้ำเสียให้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง และเพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนหรือความรำคาญ แล้วยังไม่ทำให้เกิดภาวะมลพิษทางน้ำอีกด้วยค่ะ น้ำเสียมาจากไหนได้บ้าง น้ำเสียเกิดจากการทำกิจกรรมของมนุษย์ เช่น น้ำเสียจากชุมชน น้ำเสียจากอุตสาหกรรม น้ำเสียจากการทำการเกษตร เพื่อนๆ คงพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำเสียเกิดจากแหล่งไหนได้บ้าง ในที่นี้ขอนำเสนอแผนการจัดการน้ำเสียชุมชน โดยกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ เพื่อฟื้นฟูปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสียของชุมชน ให้มีประสิทธิภาพในการทำงาน และเพื่อส่งเสริมความพร้อมให้ชุมชน สามารถบริหารจัดการและรับผิดชอบในการเดินระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ด้วยตนเอง ต่อไปเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการจัดการน้ำเสียของชุมชน 1. เป็นการบริหารจัดการน้ำเสียของชุมชนแบบบูรณาการ เน้นการทำงานร่วมกับชุมชน 2. สร้างความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ 3. ฟื้นฟูและลดปัญหามลพิษ 4. สร้างความพร้อมขององค์กร ด้านการบริหารจัดการน้ำเสีย 5. เป็นการกำหนดกฎหมายที่เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย 6. การศึกษาและการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีการจัดการน้ำเสีย ตลอดจนส่งเสริมภูมิปัญญาของชาวบ้าน 7. รณรงค์และประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงาน ต่อไปที่จะนำเสนอต่อจากนี้ เป็นการแปลงแผนแม่บทไปสู่การบริหารจัดการน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ 1 จะเป็นกลไกกระบวนการการจัดการเชิงบูรณาการที่เน้นการทำงานร่วมกับคนในท้องถิ่น โดยการถ่ายโอนอำนาจให้แก่องค์กรส่วนปกครองท้องถิ่น องค์กรสิ่งแวดล้อมจะเป็นผู้กำกับดูแลกลั่นกรองนโยบายและประสานงาน และผลักดันประเด็นทางสิ่งแวดล้อมให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการทำงาน 2. เป็นการสร้างจิตสำนึกให้แก่ประชาชนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม เพื่อปลูกฝังด้านทัศนคติในการอนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างความตระหนักในสิทธิหน้าที่ในการมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมของประเทศค่ะ ข้อ 3 จะเป็นการใช้กฎหมายในการเข้ามาควบคุมดูแล โดยจะสนับสนุนเครือข่ายปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชนประชาชนอาสาสมัคร ให้เฝ้าระวังติดตามตรวจสอบ ข้อ 4 จะเป็นการพัฒนาข้อมูลระดับพื้นที่เพื่อการติดตามตรวจสอบอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการพัฒนาข้อมูลระดับพื้นที่โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และให้มีการศึกษาวิจัย สร้างภูมิคุ้มกันเพื่อติดตามตรวจสอบข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ข้อ 5 จะเป็นการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โดยสร้างเครือข่ายชุมชนให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ตลอดจนสร้างจิตสำนึกในการรับผิดชอบร่วมกัน ข้อ 6 นั้นจะเป็นการกระจายภารกิจและความรับผิดชอบให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และควบคู่กับการเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน ต่อไปนะคะจะเป็นการยกตัวอย่างระบบบำบัดน้ำเสียที่มีการทำงานและการร่วมมือระหว่างเทศบาลตำบลบ้านเพ และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งมีหน้าที่หลักคือ รักษาคุณภาพน้ำเสียให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานสากล ซึ่งมีหน้าที่ในการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียให้แก่ชุมชน และยังครอบคลุมถึงเทศบาลตำบลบ้านเพจังหวัดระยองด้วยค่ะ โดยระบบบำบัดน้ำเสียตำบลบ้านเพ เป็นระบบบำบัดน้ำเสียแบบคลองวนเวียน ประกอบด้วยระบบบำบัดน้ำเสีย 2 ชุด มีความสามารถในการบำบัดน้ำเสีย 8,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน หรือ 240,000 ลูกบาศก์เมตรต่อเดือน จากสถิติน้ำเสียที่เข้าสู่ระบบในช่วงปี 2559 พบว่าน้ำเสียเข้าสู่ระบบเฉลี่ย 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งน้ำเสียเหล่านี้ได้ถูกบำบัดให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน ก่อนปล่อยสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และระบบบำบัดน้ำเสียตำบลบ้านเพ จังหวัดระยอง